อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มาทำเคราตินเชื่อมแกนผมพร้อมเพิ่มความเงากันจ้า โดยเราจะใช้เชื่อมแกน Pre-Chemical Treatment Keratin Stylist และ Power Film Stylist ใส่ทุกอย่างผสมกันไปค่ะ โดยทรีตเมนต์เอาแต่พอประมาณปริมาณเส้นผมตัวเองนะคะ แล้วก็ใส่ Power Film ลงไป 4-5 ปั๊ม ตัว Power Film จะช่วยเพิ่มความเงางามให้ผมคุณค่ะ จากนั้นก็ใส่เชื่อมแกนลงไปเลยจ้า 2-3 ฝา หลังจากสระผมเสร็จแล้วนะคะ เช็ดผมหมาดๆค่ะ แล้วก็แบ่งผมค่ะ การแบ่งผมนะคะจะช่วยให้ทรีตเมนต์เนี่ยเข้าสู่เส้นผมได้ทุกเส้นนะคะ แล้วก็ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็ลงครีมให้ทั่วศีรษะเลยค่ะ ลงครีมเสร็จแล้วเราก็มาหมักผมด้วยหมวกฟลอยด์กันนะคะ การใส่หมวกฟลอยด์จะช่วยให้มีความร้อน แล้วก็ได้ผลดียิ่งขึ้นจ้ะ
A few moments later.
ทิ้งไว้สัก 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเลยก็ได้นะคะ เมื่อล้างผมเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ตัว Power Film ลงไปค่ะ เน้นไปปลายผมนะคะ ตอนที่ผมหมาดๆหรือแห้งก็ได้ค่ะ จะช่วยบำรุงผมและเน้นความเงางามค่ะ หลังบำรุงผมนั้นจะได้เส้นผมที่เงาขึ้น นุ่มขึ้น ทิ้งตัวขึ้นค่ะ แต่หากท่านใดนะคะที่เส้นผมเสียมากๆ แนะนำว่าควรทำหลายๆ ครั้งนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อตามลิงก์เลยนะจ๊ะ